ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้ออื่นยังมีอีก คนบางคนในโลกนี้ ทายใจไม่ได้ โดยอาศัยนิมิต แม้ได้ฟังเสียงของมนุษย์หรืออมนุษย์ หรือของเทวดาทั้งหลายแล้ว ก็ทายใจไม่ได้ และแม้ได้ฟังเสียงระเมอ ของผู้วิตกวิจารก็ทายใจไม่ได้ แต่เขากำหนดรู้ใจของผู้ที่ได้สมาธิ อันไม่มีวิตกวิจารด้วยใจของตนแล้ว ว่า มโนสังขารของท่านผู้นี้ตั้งไว้ด้วยประการใด เขาจะต้องตรึกถึงวิตกชื่อนี้ ในลำดับจิตนี้ด้วยประการนั้น เขาทายมากเท่าไรก็ถูกหมด ไม่ผิดเลย นี้เป็นวิธีแห่งการทายใจข้อที่สี่ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ นี้เป็นข้อธรรมที่เยี่ยมในวิธีแห่งการทายใจ